ก็สวัสดีพี่ๆทุกท่านเนาะก็ผมพี่แบงค์เนาะจากเพจตามผมลงทุนเนาะแล้วก็ ช่อง YouTube ตามผมลงทุนก็เดี๋ยววันนี้ประชาสัมพันธ์หน่อยเนาะว่าใครที่ สนใจอยากจะเข้ามาในไลน์กลุ่ม เพื่อวางแผนการเทรดเนาะคือในกลุ่มก็ผมจะมีการแชร์แผนการเทรดให้แต่ว่ามันไม่ใช่ Signal เนาะไม่ใช่ Signal แต่ว่าให้ ก็คือจะทำเป็นคลิปว่าเฮ้ยชุดการเคลื่อนที่ของราคาเนี่ยเป็นยังไงบ้างแล้วก็เรามีมุมมองหรือวางแผนการเทรดหน้างานยังไงบ้างเนาะก็หลักๆแล้วเนาะก็ ผมก็จะ กลุ่มหลักๆผมจะมีอยู่2กลุ่มเนาะก็คือกลุ่มนักเรียนเนาะแล้วก็กลุ่มคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะกลุ่มนักเรียนก็จะมีไลฟ์ให้เนาะก็คือช่วง วันอาทิตย์จนถึงวันพฤหัสก็จะไลฟ์ประมาณ 5 โมงเย็นเนาะก็จะมีไลฟ์แผนของทองคำ TFEX แล้วก็หุ้นรายตัววันละ5ตัวเนาะ แล้วก็ส่วนแผน ในกลุ่มคนเปิดพอร์ตเนาะก็ผมก็จะมีแชร์แผนทองคำให้เนาะก็คือรอบกลางวันรอบนึงแล้วก็รอบเย็นก็คือเป็นแผนที่เราประชุมแผนกันเมื่อตอนเย็นกับกลุ่มนักเรียนก็จะตัดคลิปมาให้เนาะ ส่งมาให้ในไลน์กลุ่มทีนี้ ก็ในกลุ่มคนที่เปิดพอร์ตเข้ามาเนาะก็จะมีเงื่อนไขอยู่หน่อยนึงเนาะก็คืออย่างน้อยต้องมีออเดอร์เนาะ ก็คือไม่ได้ซีเรียสว่าจะต้อง เยอะน้อยก็คือแค่ให้เข้ามาเพื่อเอาความรู้แล้วก็มาวางแผนการเทรดด้วยกันเนาะ ประมาณนี้ทีนี้แล้วก็ส่วนในช่อง YouTube เนาะก็ผมก็จะแชร์แผนทองคำให้แต่ว่า มันเป็นแผนที่ delay เนาะก็คือผมให้สิทธิ์สำหรับนักเรียนแล้วก็คนเปิดพอร์ตก่อนเนาะที่จะได้แผน real time คือถ้าใครอยากจะได้แผน real time ก็สามารถที่จะเข้ามาในกลุ่มเปิดพอร์ตได้ โดยการเข้ามาคลิกที่ลิงก์เนาะก็ อย่างแผนของเมื่อวานเนาะก็อย่างนี้คลิกที่ลิงก์ตรงนี้สนใจเปิดพอร์ตประมาณนี้เนาะ แล้วก็คนที่ยังไม่มีพอร์ตกับทาง XM ก็ลงทะเบียนบัญชีจริงตรงนี้ได้เลยกรอกข้อมูลส่วนตัว ตรงนี้ แล้วก็เลือกแพลตฟอร์มที่เราจะใช้เนาะก็ MT4 MT5 ส่วนประเภทบัญชีแนะนำเนาะเป็น Standard ไม่มี swap เนาะถือข้ามคืนได้ไม่มีค่าธรรมเนียมทีนี้คนที่ มีบัญชีของ XM แล้วแต่ว่าอยากจะเปิดพอร์ตผ่านทาง IB ของผมเนาะก็คือเลขนี้ 1129948 ก็สามารถที่จะ เปิดผ่านก็คือคลิกลิงก์ตรงนี้นี่แหละแล้วก็เข้ามาแล้วก็กดที่เปิดบัญชีเพิ่มเติมตรงนี้ได้ ก็ประมาณนี้ฮะก็ใครสนใจก็เข้ามา ในกลุ่มผมได้เนาะแล้วก็ใครที่เปิดพอร์ตเรียบร้อยแล้วก็ทักไลน์ผมมาหรือทักแชทในเพจก็ได้เนาะ เข้ามาครับก็ยินดีต้อนรับพี่ๆทุกท่านโอเคครับ โอเคเดี๋ยวมาดูทองคำเนาะโอ้แม่งเมื่อคืนสุดตีนเลยนะเมื่อคืนแม่งวิ่งคือชนแนวต้านเนาะชนแนวต้านแล้วก็แม่งลงแบบ ไส้แตกเลยนะแท่งเดียว H1 นี่คือแม่งแท่งยาว8เมตรเลยนะโอ้โหแท่ง 30 เหรียญนะแท่งเดียวเนาะ โอ้แม่งสุดตีนจริง ก็ตาม pattern เนาะตามไอเดียเมื่อวานที่เราคุยกันในประชุมแผนเนาะแล้วก็ในชุดตรงนี้ก็คือชัดเจนว่ามันคือการจบ cycle ของ ขาในการขาของการ rebound เพราะฉะนั้นณตอนนี้เองเนาะเดี๋ยวขอเคลียร์กราฟแป๊บนึงณตอนนี้เองใน time frame 4 ชั่วโมงก็ชัดเจนแล้วว่าเฮ้ยเรากำลังอยู่ขา 5 นะเรากำลังอยู่ขา 5ก็มองว่าเดี๋ยวเจอ completely แน่ๆ คือถ้ามันเป็นในมุมของ leading diagonal เนี่ย leading diag เนี่ยก็คือมันต้องย่อมาไม่หลุด low โซนตรงนี้ แต่คือรอบนี้เนี่ยมองว่ามันลงมาแล้วหลุดตรงนี้เนาะแล้วก็เกิดตรงเนี้ยใน cycle ตรงนี้เองเกิดหัวขาลงตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นชุดของ น่าจะ bear div ไหม อ่ะ bear div ไม่ชัดเจนเนาะของ4ชั่วโมงตรงนี้ แต่ว่า ในมุมของ H1 เนี่ยก็คือโอ้โหนั่นกราฟสวยมาก อ่ะก็ เดี๋ยวมาไล่ดีกรีกันก่อนไล่ดีกรีกันก่อน ก็คือจากเดิมเนาะมุมมองเดิมที่เรามองกันว่าไอ้ทั้งหมดเนี่ยคือขา C ของ non ชุดที่2แล้วในขา C ของ non ชุดที่ 2 เรามองว่ามันเป็นเทรนด์ ก็คืออาจจะลงมาเป็น non เนาะก็คืออาจจะเป็น จำไม่ได้ละน่าจะเป็นอ๋อน่าจะเป็นอย่างนี้หนึ่งหนึ่งอย่างนี้ หนึ่งเนาะแล้วก็สองอย่างนี้ แล้วก็สามตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ก็คือ เป็น flat เนาะของขา4จบตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ลงมาเป็นขา 5 ซึ่งขา 5 มีโอกาสที่จะลงมา new low นะ แต่คือต้องมาดูว่าไอ้ขา 5 ที่เราไล่กันมาตอนนี้เนี่ย เราอยู่ใน cycle ไหนของขา5เราอยู่ใน cycle ไหนของขา 5 ซึ่งการลงมาปักทีเดียวเป็น mono เนี่ยไอ้นี่มันไม่ใช่ไม่น่าจะใช่ mono นะ น่าจะเป็น poly wave ก็ต้องไปอยู่ย่อยย่อยไปดูใน time frame 1ชั่วโมงอีกทีหนึ่งอ่ะอันนี้พอเราไล่ไปดูใน time frame 1ชั่วโมง อันนี้ขอตามไอเดียของ ending diagonal เนาะ อ่ะเพราะฉะนั้นพอเราตามไอเดียของ 1 ชั่วโมงปั๊บตรงนี้ เราจะเห็น loop cycle ของตรงนี้ นี่นะรอบ oversold ของตรงนี้ คือไอเดียเมื่อวานที่แชร์กันก็คือเราคุยกันว่า ตรงนี้ลงมา1เนาะตรงนี้ลงมาเป็นขาที่ 1 แล้วก็ rebound เป็นขา 2 แล้วก็ปักลงมาด้วย 3x คือแบบเนี้ย 3x แน่ๆ เนี่ย 3x impulse นะ impulse ก็คือเมื่อวานที่คุยกันว่าน่าจะเป้าลงแถวๆ1704 1708ได้ประมาณ ก็คือลงมารวดเดียวปั้งถึงเลย <laughs> แท่งเดียวแม่งถึงเลย เออ แล้วก็ตอนนี้ก็คือมองว่าเป็นการ rebound ของขา 4 นะ ให้รู้ว่าเป็นการ rebound ของขา 4 เออ คือย่อลงมาปักคือถ้ามันจะลงเลยเพื่อให้จบเลยก็ได้ ตรงนี้อ่ะลงมาให้จบเลยก็แถวแถวแถว low เดิมก็แถวแถวหนึ่ง 1688ถ้าเป็นไอเดียของ ending diagonal ก็คืออย่างน้อยก็ completely retracement อย่างน้อยดูตรงนี้ก่อน 1691โดยประมาณ 1691 1691 โดยประมาณ แต่ว่ามองว่าชุดนี้ confirm มัน confirm การลงแล้วแหละ แล้วก็ตรงนี้อาจจะเป็นการ panic นิดนึง ก็คือเมื่อคืนตัวเลข CPI ออกมาก็คือ สูงกว่าคาดการณ์เนาะ เดี๋ยวขอดูหน่อยนะ CPI ตัวเลข CPI เมื่อวาน ไหนวะเดี๋ยวนะ Monday yesterday 13 ฝั่ง USD 8 จุดไหนวะ เดี๋ยวนะ เมื่อวานตัวเลขออกมา 8.3 เนาะ ในนี้ไม่มีเว้ย เราต้องไปดูใน investing เนาะเดี๋ยวไปดูใน investing เดี๋ยวขอดูใน investing นะ ไม่ต้องไม่เป็นไรเราก็คือตัวเลขเราเห็นแล้วว่าตัวเลขมันเงินเฟ้อมันเพิ่มขึ้นเนาะจากการก็คือรอบก่อน 8.5 รอบก่อน 8.5 แต่ว่ารอบนี้เขาคาดการณ์ว่า มันจะลดเงินเฟ้อลงมาได้ประมาณ 8.1 ปรับคาดการณ์นะแต่ว่ากับการไปมาก็เงินเฟ้อก็กลับมา อยู่ที่ 8.3 ซึ่งน้อยน้อยกว่ารอบก่อนนู้นนะน้อยกว่ารอบก่อนนู้นนะถ้าจะไม่ผิดรู้สึกว่ารอบก่อนนั้นน่าจะ 8.5 แต่ว่า ก็คือสูงกว่าคาดการณ์แล้วกันพอสูงกว่าคาดการณ์อันเนี้ยมันมีผลต่อ DXY กลายเป็นว่า DXY เมื่อคืนแม่งปักแท่งเดียวปืดขึ้นมาอย่างนี้เลยนะ ขึ้นมาอย่างนี้เลยก็แม่งโคตรโหดเลยจริงๆแม่งกราฟ โอ้โห คือถ้าเล่นในเชิงกราฟในเชิงเทคนิคนี่ก็คือเมื่อคืนหวานหวานเจี๊ยบเนาะคือโอ้โหแม่ง สวยงามมากเมื่อคืนเนาะทองคำโอ้โหแบบ กราฟค้างด้วยนะ <laughs> แม่งอย่างมันก็ ตอนนี้ก็คือขอตามเป็นไอเดียของการเล่นกับ Impulse ของขาสุดท้ายนะก็คือขา 5 ตรงนี้ ตอนนี้ก็คือมองว่าลงมาขา1เนาะลงมาขา1แล้วก็ตรงนี้ rebound ขา2ลงมาด้วยซูเปอร์น่าจะซูเปอร์นะตรงนี้นะเดี๋ยวนะขอดูหน่อย อ๋อไม่ได้ซูเปอร์เนี่ย แนวนี้คือแนว rebound นะให้มองว่าแนวนี้คือแนว rebound 1โอเค เป็น 3x เนาะเป็น 3x ปึ๊บตอนนี้คือลงมาตรงนี้แล้ว ลงมาตรงนี้ แล้วก็ ชุดนี้ก็มองว่าเดี๋ยว rebound ขึ้นมาแถว แถวๆนี้แถวๆนี้1711 1712แถวๆนี้ ขึ้นไปเป็นขา4เนาะแล้วก็ระวัง hidden ตรงนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะลง new low ขา 5 เพื่อให้ completely retracement แถวๆ1691อ่ะแผนคร่าวๆแผนคร่าวๆประมาณนี้ แล้วก็เพื่อให้จบขา 4 ของนอนชุดที่ 2 ตรงนี้ แล้วก็ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ชุดที่เขาเก็บของใน cycle ตรงนี้เนี่ย ตรงนี้นะเนี่ย cycle ตรงนี้ประมาณ 1711 ก็คือคิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นมาโซนนี้แหละ แล้วก็ทิ้งตัวลงมา ผมไม่แน่ใจว่าไอ้ตรงเนี้ยมันเป็นการเก็บโหมด sell หรือโหมด buy เนาะแต่คิดว่าน่าจะเป็นโหมด buy ที่สะสมของตรงนี้เนาะก็คือปั้งขึ้นมานี้ปุ๊บเคลียร์ก่อนรอบหนึ่งปั้งแล้วก็ค่อยขึ้นประมาณนี้ไอเดียประมาณนี้ ทีนี้ในมุมมองหรือแผนการเทรดเนาะก็ ให้เรารู้ว่าไอ้ตรงแนวต้านตรงนี้นะ1711 something ตรงนี้นะคือแนวต้านเพราะนั้นการ rebound ขึ้นมาคิดว่าไม่น่าจะผ่านตรงนั้น ก็คือใครเก็บเมื่อกี้นะตอนเช้าเมื่อกี้เนาะก็ แจ้งไปแล้วว่าไอ้ตรงเนี้ยน่าจะ rebound ขึ้นมาได้ประมาณถึง 11 ก็ใครเก็บของมาก็โอเค รอลุ้นการ rebound ขึ้นมา แล้วก็ในรอบของ H1 เนาะในรอบของ H1 ก็คือ RSI oversold แล้วก็ยังไงก็คือ RSI oversold เป็นการจิ้มยก low เนาะเป็นการจิ้มยก low ยังไงเดี๋ยวเจอการ rebound ขึ้นมาอีกหนึ่งเที่ยว แล้วก็รอบ Sto พอดี ยังไงการ rebound ขึ้นมาตรงนี้มองว่า hidden แน่ๆ ปึ้ง แล้วก็ยังไงก็คือลงต่อนะลงต่อ แต่ว่ามองในมุมของ EMA ก็คือมัน EMA ตอนนี้เนี่ย EMA ตอนนี้เนี่ยก็คือ ยังไม่เป็นเทรนนะ ก็คือเมื่อวานที่ทิ้งตัวลงมาเนี่ยอาจจะ panic แต่ว่ามองถึงชุดของการ rebound ก็คือมองถึงเส้นม่วงเนาะประมาณ 1711 โดยประมาณ ก็เราดูแล้วกันใครเก็บของมาก็รอลุ้นเป้าแถวๆนั้นเนาะ ทีนี้ มาดูเป้าลงของเมื่อวานที่เราวัดกันตรงนี้ก็คือ ชุดนี้นะปึ๊ด ก็คือลงมาถึงแนวรับสำคัญก็คือตรง 1,700 นะ1ก็คือตอนเนี้ยอยู่ที่ 1700เป็นแนวรับสำคัญเลย แล้วก็น่าจะมี cycle ของชุดนี้ คือชุดนี้จริงๆ มันเป็นชุดของ bear div นะ ตรงนี้นะ มันเป็นชุดของ bear div ตรงนี้ ตรงนี้ คือบอกเลยว่าเวลาเจอ bear div ของรอบ RSI กับรอบของ Fund Flow นี่คือไม่งเลย effective แล้วก็แม่งแบบ สุดตีนมากๆ แล้วก็ลงมาถึงเป้าเลยนะ เออ ลงมาถึงเป้าของ bear div ของชุด H1 ก็คือ 1697แม่งสุดตีนอีกแล้ว 1697 เพราะฉะนั้นเป้าลง เป้าลง เป้าลงก็มองที่ 1688 แล้วกัน เป้าลงก็คือ 1688 เพราะฉะนั้นแนวต้าน แนวต้าน แนวต้านก็คือโซนตรงนี้ 1เนี่ยโซน PP ตรงนี้เนาะมองตรงนี้ ก็คือมองแค่ rebound ประมาณนี้ก็คือให้ระวังหน่อยแล้วกัน คือถ้ามันถึงปุ๊บยังไงเดี๋ยวอาจจะไส้แตกต่อเลย 1711 ถึง 1714 1711 ถึง 1714 โดยประมาณ ปึ้ง แล้วก็เป้าลงข้างล่างก็คือ ตรงนี้ 1 1688 1688 ตรงนี้สมมุติว่าขึ้น rebound ขึ้นมาถึงตรงนี้ เป้าลงก็จะอยู่ประมาณตรงนี้ นี่ 1688 1686 โดยประมาณ กรณีที่มันมาถึงตรงนี้นะแต่ว่าถ้ามันมาไม่ถึงก็อยู่ประมาณโซน 1688 1687 แถวๆโซนนั้นแหละหรือถ้ามันมาถึงแค่11ก็ 1687เพราะฉะนั้นวางเป็นโซนดีกว่า วางเป็นโซนดีกว่าเพราะฉะนั้น ฮะมองอย่างนี้ ตอนนี้มอง rebound นะตอนนี้มอง rebound ก็ rebound ขึ้นมาหาโซนบนแล้วก็เป้าลงก็คือมอง1686จนถึง1689ปึ๊ดประมาณนี้1689นี่ประมาณนี้ ได้ไหม completely น่าจะ completely พอดีตรงนี้แหละ ปึ๊ด กรณีที่ rebound ขึ้นมาตรงนี้โอเคอยู่ตรง โอเคประมาณนั้นประมาณนั้นประมาณนั้น แล้วก็ชุดนี้ก็ 200% โอเคประมาณนั้นพอดี ประมาณนี้แผนวันนี้เนาะก็คือมอง rebound ก่อนรอบกลางวันนะมอง rebound ก่อน ปั้งอย่างนี้ แล้วก็เลยฮะแล้วก็เทลงมาอย่างนี้ divergent ปึ้งแล้วก็รอบใหญ่ประมาณนี้ฮะ ก็เราดูแล้วกันว่าถ้าโซนนี้รับไม่อยู่นะถ้าโซนนี้รับไม่อยู่นะก็ ระวังหน่อยว่ามันจะลงไปหาเป้าที่1682ถึง1679โดยประมาณเป้าเดิมยังอยู่โอเค ประมาณนี้ฮะประมาณนี้ฮะ นี่เปิด อีกโซนหนึ่งก็คือถ้ามัน <laughs> จะลงเลยก็คิดว่าไม่น่าจะลงเลยนะคิดว่าน่าตรงนี้น่าจะมีการฟอร์มกรอบเดี๋ยวขอดูการฟอร์มกรอบใน cycle ย่อยหน่อยดิรู้สึก15นาทีเขามีการฟอร์มกรอบอยู่นะ15นาที นี่15นาทีเขาฟอร์มกรอบอยู่ก็ ถ้ามองเป้านี้นะมองเป้านี้เนี่ยของ15นาทีนะ ประมาณ1711พอดีโอเคประมาณนั้นแหละ มองประมาณนี้มองประมาณนี้ โอเค แผนประมาณนี้ฮะปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บแบบนี้